เอาละครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตฮะกลับมาอีกครั้งนะฮะกับประเด็นทางโซเชียลนะฮะที่มีการแชร์กันอย่างแพร่หลายนะฮะแล้วก็คิดว่าหลายคนก็มีความสนอกสนใจในเรื่องนี้อยู่นะฮะมันเกี่ยวกับเรื่องสูตรผอมไวเฮ้ยมันมีจริงหรือเปล่านะฮะในโลกโซเชียลนะครับก็มีการแชร์กันอย่างแพร่หลายแล้วก็มีคนมาถามพี่หมออีกเช่นเคยนะฮะว่าพี่หมออันเนี้ยแม่งจริงไม่จริงแล้วสูตรไหนเอาใช้ได้นะฮะเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างประเด็นเลยดีกว่าฮะ นี่นะครับจากเพจครูโซ่สอนศิษย์ให้คิดบวกนะฮะตอนนี้เห็นทั้งภาพเลยตรงนี้นะฮะข้างๆเนี่ยเขาบอกว่าเนี่ยมีสูตรผอมไวแบบนี้แต่ครูโซ่คงไม่ได้ไม่ได้คิดเองอะเพราะว่าครูโซ่น่าจะไปเจอแล้วก็คงขำๆแล้วก็เอามาแชร์กันต่อนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันทีละข้อดีกว่าครับว่าเฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะครับที่เขาแชร์กันแบบโอ้โหลืมเล่าขนาดนี้นะครับอันที่หนึ่งเลยฮะข้อแรกไม่หวานเฮ้ยพอมีเหตุผลพอมีเหตุผลไม่หวานเนี่ยก็คืออย่างที่เราทราบกันนะครับว่าน้ำตาลเนี่ยเวลากินเข้าไปนะครับมันจะกลายเป็นแหล่งพลังงานนะฮะแล้วถ้าเกิดพลังงานสะสมมันเยอะเกินเราเผาผลาญไม่หมดมันก็จะไปถูกเก็บเอาไว้นะฮะมันก็เลยทำให้เราอ้วนขึ้นนะถ้าเกิดเราลดความหวานได้หรือว่าลดน้ำตาลเนี่ยหรือมันก็จะทำให้เราอาจจะผอมลงได้อันนี้น่าสนใจนะแล้วต่อมานะครับไม่มันก็คล้ายๆกันนะฮะเมื่อกี้เป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตใช่ไหมอันนี้เป็นกลุ่มไขมันนะฮะอย่างที่ทราบกันนะฮะว่าไขมันเนี่ยถ้าเกิดใครจำตอนเรียนหนังสือได้มันจะมีสูตรอยู่ใช่ไหมที่เป็นสี่ เก้า สี่อ่าโปรตีนสี่แคลใช่ไหมไขมันเก้าแล้วก็อันนี้น้ำตาลสี่ใช่ป่ะดังนั้นถามว่าถ้าลดความมันจะผอมลงไหมน่าสนใจฮะอันนี้ก็ยังถือว่าได้อยู่นะเพราะว่าอ่าพวกไขมันหรือน้ำมันเนี่ยแคลอรี่มันก็ค่อนข้างจะสูงจริงนะฮะต่อมาไม่ทอดมันน่าจะอยู่รวมกันป่าวะไม่ทอดกับไม่มันอ๋อโอเคบางอย่างอาจจะต้มเนาะอย่างไม่มันอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นประเภทแบบหุงอุ่นต้มนึ่งไอเชียพูดเร็วไม่ได้คำนี้ <laughs> นะเออก็เป็นไปได้ใส่ให้หมูสามชั้นใช่ป่ะแต่ว่าเราไปแบบไปทำวิธีอื่นมันก็ยังมันอยู่ใช่ไหมเขาเลยบอกว่าเออไม่ทอดด้วยเพราะว่าเวลาการทอดมันต้องใช้น้ำมันอ่าอันนี้ถือว่ามีเหตุมีผลนะไม่ปิ้งย่างอันนี้ดูแปลกๆถ้าสมมุติเรากินเนื้อหรือว่ากินอะไรที่แบบอ่ามันไม่ได้มีไขมันเยอะแล้วเราเอาไปย่างมันก็ดูไม่น่าจะมีมันนะน่าจะดูแบบเสี่ยงเป็นมะเร็งมากกว่าถ้าเกิดแบบย่างจนไหม้เกินไปนะฮะไม่บุฟเฟ่คำนี้รู้สึกแปลกๆไม่บุฟเฟ่ <laughs> จะบอกว่าบุฟเฟ่ในความหมายของคนไทยนะฮะส่วนใหญ่เนี่ยเราก็จะมักจะหมายถึงการกินไม่อั้นแต่ความจริงแล้วในความหมายของบุฟเฟ่นะครับมันแปลว่ามีทางเลือกหลากหลายให้เราหยิบเลือกกินเออก็ไม่รู้ความหมายมันผิดเพี้ยนมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะที่เรารู้สึกว่าไปกินบุฟเฟ่กันไปกินบุฟเฟ่กันวันนี้กูล้างท้องรอเลยนะกะว่าวันนี้ไปถล่มร้านเอาให้ร้านแม่งเจ๊งไปเลยไม่ใช่ <laughs> นะฮะบุฟเฟ่อย่างที่บอกอ่ะเขาก็เหมือนกับให้เราใจใจอยากให้เรากินไม่จำกัดแต่เขารู้แหละเพราะมึงได้แค่นี้แหละเออถ้าเกิดเจอพี่พีทอีแหลกไปนี่ร้านก็คงย่อยยับอยู่พอสมควร <laughs> นะฮะถ้าถามว่าไม่บุฟเฟ่ถ้าเอาตามความหมายมันตรงๆจริงๆแล้วเราอิ่มแค่ไหนมันก็กินอิ่มแค่นั้นป่าวะแต่อาจจะกินได้เยอะหน่อยเฉยๆอ่าโอเคพอถูไถถูไถไม่กินบุฟเฟ่ก็คงไม่กินเยอะไม่กินหลังหกโมงเย็น อืมยากเลยจะบอกว่าบางวันแค่ตื่นก็หกโมงแล้ว <laughs> ไม่กินหลังหกโมงนี่มึงไม่ต้องกินข้าวแล้วมั้งถ้าอย่างนั้นอย่างเงี้ยบรรดาพระสงฆ์องค์เจ้าของเราเนี่ยเอาไม่ได้ลบหลู่ศาสนานะฮะขออภัยนะฮะถ้าเกิดท่านที่ดูตุ้ยนุ้ยตุ้ยนุ้ยหน่อยอย่างเงี้ยแล้วท่านก็ฉันแค่เพลใช่ป่ะหลังเที่ยงมาท่านไม่ฉันแล้วนะหลังเที่ยงมานี่คือท่านไม่มีอะไรตกถึงท้องนะนอกจากน้ำเปล่าทำไมท่านดูตุ้ยนุ้ยจังวะหลังหกโมงเย็นนี่ไม่น่านะฮะแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดมนุษย์ที่ไม่ตื่นกลางคืนแล้วไม่หลับกลางวันนะเออวันวันไม่ไม่ต้องแดกอะไรเลยนะฮะเออหอมแน่นอนอันนี้รู้สึกไม่ค่อยเห็นด้วยนะฮะไม่กินเค็มมากไม่กินเค็มไม่กินเค็มเค็มนะฮะมาจากเกลือพวกเกลือเกลือมาจากอะไรโซเดียมนะฮะโซเดียมนี่ฮะสูตร เอ็น เอ นะฮะโซเดียมนะฮะมารวมกับคลอไรด์เป็นโซเดียมคลอไรด์นะฮะหรือว่าเกลือเกลือแกงที่เรานั่งกินอยู่ทุกวันเนี่ยหรือกระทั่งในน้ำปงน้ำปลาอะไรพวกเนี้ยก็จะมีโซเดียมนะครับนึกถึงโซเดียมนึกถึงความเค็มเข้าไว้นะซึ่งถ้าเกิดเราดูส่วนประกอบหรือว่าองค์ประกอบของสสารของมันนะฮะโซเดียมเชี่ยไม่ได้มีพลังงาน <laughs> ไม่ได้ให้พลังงานไม่ได้อยู่ในหมวดโปรตีนไขมันหรืออะไรแต่อย่างใดนะฮะก็เค็มใช่โซเดียมก็เค็มแต่ถ้าวิเคราะห์กันแบบแท้ๆอ่ะตามนี้นะว่าไม่กินเค็มถ้าเรากินเค็มน้อยสิ่งที่ตามมาจะเป็นยังไงถ้าเกิดเรากินเค็มมากๆถ้าเรากินเค็มมากๆเราก็ต้องกินน้ำมากๆน้ำให้พลังงานไม่ไม่ได้ <laughs> น้ำให้พลังงานไม่ได้อ่ะโอเคอาจจะอ้างว่ากินเค็มมากๆต้องแก้ด้วยการกินน้ำหวานอ่าจะได้หายเค็มใช่ไหมไอ้เหี้ยที่กูพยายามแถให้ให้สูตรเขาแล้วนะว่าเออถ้าเกิดไม่กินเค็มมากๆแล้วมันจะผอมลงได้ไงอ๋อ นี่ไงนี่ไงพอแถทางการแพทย์ได้ฮะถ้ากินเค็มมากๆอ่ะปกติร่างกายเรามันต้องพยายามรักษาสมดุลใช่ป่ะถ้าเรากินเค็มอ่ะมันต้องพยายามกินน้ำตามเข้าไปอ่ะเออเพื่อให้ให้รักษาระดับสมดุลของโซเดียมถ้าเรากินเค็มมากร่างกายเราจะกระตุ้นให้เราหิวน้ำเองฮะถ้าเรากินน้ำเยอะกินน้ำเยอะกินน้ำเยอะบวมน้ำนี่ไงมึงอ้วนจากการบวมน้ำชัดเจนนะฮะดังนั้นถ้าเกิดเราไม่กินเค็มเราก็จะไม่กินน้ำเยอะไม่กินน้ำเยอะเราก็จะไม่บวมน้ำไม่ดูไม่ดูอ้วนนั่นเองนะฮะเชี่ยนี่กูแถช่วยสุดๆแล้วนะอันต่อมานะฮะไม่กินของเวฟอ่า ของเวฟผิดอะไร <laughs> ของเวฟผิดอะไรนะฮะถ้าสมมุติว่าเราแบบอ่าเรากินไม่หมดวันนี้แล้วฉันก็แช่ตู้เย็นเอาไว้อ่ะแล้วทำไมอ่ะสมมติเรากินก๋วยเตี๋ยวไม่หมดอย่างเงี้ยเราแช่ตู้เย็นเอาไว้จะไปกินต่อวันพรุ่งนี้คือกูต้องกินทั้งที่มันแช่เย็นอย่างนั้นเลยเหรอถ้าเข้าไมโครเวฟแล้วทำไมมันทำให้กูอ้วนขึ้นอย่างนั้นหรือมันทฤษฎีไหนวะทฤษฎีของไมโครเวฟนะฮะอ่าขึ้นไมโครเวฟฮะคือขึ้นความยาวขึ้นประมาณเท่านี้ฮะ radio wave นะอ่ะ radio wave นะครับเวลาเข้าไปเนี่ยมันทำให้เกิดการสั่นสะเทือนของพวกโมเลกุลนะฮะเมื่อโมเลกุลอยู่ใกล้ๆกันมันก็สั่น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 พอมันเกิดสั่นกันมากๆปุ๊บมันเลยเกิดความร้อนเลยทำให้อาหารของเราอ่ะมันร้อนขึ้นได้ไอ้เชี่ยอ้วนคือตรงไหนวะกูไม่เข้าใจอ่าพยายามแถต่อของเวฟก็อาจจะหมายถึงของเวฟตามพวกเซเว่นร้านสะดวกซื้อที่เขาแบบทำเป็นแพ็คนู่นนั่นนี่ <coughs> เออถ้ากินของเวฟมากจะอ้วนแล้วถ้าเกิดเป็นของเงี้ย อันนี้ไม่ได้โฆษณาให้เขานะไม่โฆษณาแต่ว่าจะให้ดูสลากฮะว่ามันเขียนว่าแคลอรี่ไว้กำกับเอาไว้ถ้าไอ้พวกที่แคลอรี่ต่ำๆหรือว่า low cal หรือว่าพวก low fat หรือว่าพวกมังสวิรัติอย่างเงี้ยแล้วมันต้องเวฟอยู่ดี <laughs> ใช่ไหมกินเย็นๆก็ไม่ได้มันจะอ้วนจริงเหรอวะอันนี้พี่ก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะฮะต่อมาครับเบคอนครับเบคอนไม่กินเบคอนกินเบคอนจะอ้วนใช่ไหมเบคอนนี่เราต้องหาความจำจำกัดความของมันก่อนมาว่าเบคอนคืออะไรนะฮะอ่ะเพื่อไม่ให้รอช้าพี่บอกขอ search Google แป๊บนะครับเบ คอนคือเบคอนคือผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์วัตถุดิบคือเนื้อหมูใช้ส่วนที่เป็นเนื้อหมูสามชั้นเป็นการถนอมอาหารนะครับหรือว่า food preservation นั่นเองนะครับต้องหมักด้วยเกลือแล้วเอามาหั่นนู่นนั่นนี่นะฮะอ่าซึ่งส่วนใหญ่เอาง่ายๆคือผลิตภัณฑ์เบคอนอ่ะคือมาจากหมูสามชั้นเออนั่นแหละซึ่งถ้าเกิดเราลงลึกในทางฝั่งของลัทธิเบคอนนะฮะจะบอกว่าเบคอนเนี่ยมันมีหลายชนิดนะฮะมันคือชนิดที่พี่หมอเคยกินอ่ะแม่งมันก็ไม่ได้มันขนาดนั้นเว้ยเขาเขาเรียกว่ามีส่วนที่แบบมันแทรกน้อยๆเลยอ่าแต่ว่าเขาควรจะบอกว่างดไปเลยของมันน่ะนะแล้วทำไมมันไม่เอาเบคอนมารวมกับของมันวะไม่เข้าใจทำไมต้องแยกเบคอนออกมานะฮะมึงมีประเด็นอะไรกับเบคอนหรือเปล่า <laughs> อันต่อมาครับไม่เสียดายอาหารเหลือกูเป็นอะไรอ่ะ ก็ถ้าเกิดอาหารเหลือใช่ไหมบางทีทิ้งเอาไว้ปุ๊บเดี๋ยวหนูเดี๋ยวแมงสาบมากัดมากินอย่างเงี้ยฉันก็อยากจะกินให้หมดเพื่อสำนึกบุญคุณของชาวนาชาวนาที่เขาอุตส่าห์ปลูกข้าวทำอาหารอ่าหรือว่าพวกสัตว์ต่างๆที่เขาอุตส่าห์ตายให้เราแดกนะฮะก็คำอ้างคือถ้าเกิดสมมติกูตักมาน้อยล่ะข้าวแค่หนึ่งทัพพีอ่ะเข้าใจใช่ปะแค่หนึ่งทัพพีอ่ะแคลอรี่มันจะเท่าไหร่กันเชียวนะบางคนไม่กินข้าวอย่างกับแมวดงคือแม่งตักมานิดเดียวมันยังกินไม่หมดอีกนะฮะเสียดายหน่อยเออนะจริงๆแล้วพี่ว่าเสียดายอาหารเหลือเสียดายอาหารเหลืออ่าโอเคโอเคแถเขาหน่อยถ้าสมมติบางคนโลภโลภละโมบไปกินบุฟเฟ่อ่ะกับบุฟเฟ่แล้วนะฮะอาหารเยอะแยะเลยตัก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 มาเออไอ้เหี้ยอิ่มแล้วแดกไม่ไหวเรียบร้อยไม่ต้องพยายามยัดอ่ะอย่างเงี้ยเขาอาจจะติต่างว่าเฮ้ยถ้าเกิดคุณเอามาเยอะเกินไปคุณกินเหลือเหลือเยอะก็ไม่ต้องพยายามกินให้หมดนะเออตักมาเยอะก็ช่างมันนะให้ร้านเขาด่าเล่นนะครับว่าอุ้ยกินบุฟเฟ่เอามาอยู่บนโต๊ะเยอะกินอย่างละนิดอย่างละหน่อยหรือว่าซูชงซูชิกินแต่หน้าเหลือเหลือแบบเหลือข้าวเอาไว้อย่างเงี้ยเออประมาณนี้นะฮะโอเคฟังมาถึงสูตรตรงนี้แล้วจากความคิดพี่หมอก็เห็นด้วยบางส่วนนะฮะบางอันแม่งกูก็ไม่เห็นด้วยเลยนะฮะอันไหนที่คิดว่าไม่เห็นด้วยก็ไปพิจารณากันเองนะครับว่าอันไหนไม่ไม่เห็นด้วยนะฮะไม่ใช่ไม่ไม่ควรเห็นด้วยกูพูดหยาบคายอีกแล้วนะเรื่องเอาจริงๆแล้วนะฮะเรามาดูกันตามหลักการดีกว่าว่าจริงๆแล้วการที่เราจะผอมลงได้นะครับมันมีอยู่กี่แบบนะครับพี่หมอขอแบ่งการที่เรารู้สึกดูผอมลงอ่ะเป็นสองส่วนแล้วกันส่วนแรกคือสัดส่วนดูผอมลงสองมวลกายดูลดลงอ่าแยกกันนะถ้าเป็นสัดส่วนดูลดลงเนี่ยคือบางคนที่อ้วนมากๆใช่ป่ะมันมีไขมันมีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเกิดสมมุติว่าบางคนอ่ะอาจจะบวมจากสัดส่วนที่การบวมน้ำนึกออกป่ะบางคนเขาไม่ได้อ้วนจริงเว้ยไขมันไม่ได้มีเยอะด้วยกล้ามเนื้อก็ไม่ได้มีเยอะแต่ว่าแม่งบวมน้ำเว้ยมันเลยทำให้แบบดูอ้วนๆอะไรอย่างเงี้ยซึ่งจริงๆแล้วพอเราสามารถปรับสัดส่วนรักษาให้ตรงจุดนะฮะมันก็สามารถทำให้สัดส่วนอ่ะมันดูลดลงได้อ่ามันบางน่าจะทีอย่าไปโทษเรื่องไขมันอย่างเดียวไม่ได้อ้วนจากไขมันเสมอไปฮะอันต่อมาคือเรื่องมวลกายครับจะบอกว่าบางคนอะมวลกายคือดูจากน้ำหนักไงคือบางคนรู้สึกว่าเฮ้ย happy ที่น้ำหนักฉันลดเออฉันจะลดน้ำหนักยังไงอ่ะอันนี้ก็คือแยกไปอีกประเด็นหนึ่งซึ่งบางทีไออันแรกอะสัดส่วนลดไม่ได้แปลว่าน้ำหนักจะลดนะเข้าใจใช่ป่ะอย่างเช่นคนที่ออกกำลังกายจนแบบมีกล้ามเนื้อไขมันลีนซะแบบสวยเลยอย่างเงี้ยบางคนน้ำหนักเขาจะไม่ได้เปลี่ยนมากครับน้ำหนักจะยังคงที่อยู่เพราะอะไรมวลกล้ามเนื้อมันเพิ่มแต่ว่าสัดส่วนของไขมันและส่วนเกินมันลดลงเลยทำให้สัดส่วนร่างกายมันดูลดลงกับกลุ่มที่สองเนี่ยทำให้ไขมันออกไปไม่ว่าจะเป็นแบบการลดน้ำหนักลดธรรมชาติออกกำลังกายไปดูไขมันหรือทำอีหยังหาอะไรก็แล้วแต่นะฮะให้สิ่งเหล่านี้มันออกไป โอเคมวลมวลมวลมันหายไปมวลหายไปไม่ได้มีอะไรสร้างใหม่มันเลยทำให้น้ำหนักลดลงหรือบางทีแค่ลุกไปฉี่ฮะฉี่เฉยๆปุ๊บอุ้ยน้ำหนักลงมาหนึ่งโลสองโลดีใจลดน้ำหนักได้เออไม่มันคิดไปเองมันบวมน้ำไม่เฉยเออดังนั้นต้องบอกว่าเวลาลดน้ำหนักเนี่ยมันต้องดูว่าเอ้ยลดโลสองโลอ่ะบวกลบตรงเนี้ยอย่าเอามาคิดนะฮะต้องรอแบบระยะยาวๆแล้วแบบโอเคลดทีละห้าโลหกโลอะไรก็ว่าไปส่วนใหญ่โลสองโลแรกที่ลดกันเร็วๆหรือว่าช่วงที่แบบเรากำลังพยายามลดน้ำหนักอ่ะแล้วมันน้ำหนักลงเร็วๆอ่ะให้คิดเลยกันนะฮะลดน้ำแน่นอนพวกนี้นะโอเคแล้วถามว่าเราจะทำยังไงถึงจะให้สัดส่วนเราดีและก็น้ำหนักเราอยู่ในค่ามาตรฐานจะบอกว่าคนที่น้ำหนักน้อยและไม่ได้ดูผอมเสมอไปมันไม่ดูดีเสมอไปนะเว้ยคนที่ดูผอมเกินไปอ่ะพี่บอกมาว่าเราควรอยู่ในสัดส่วนที่มันพอดีถ้าเกิดสมมุติเรากินอาหารอย่างพอเพียงนะฮะกินอาหารครบห้าหมู่พอเพียงนี่คือไม่กินน้อยนะคือกินให้มันแบบพอดีแคลอรี่อ่ะเราต้องเข้าใจก่อนว่าหลักการแคลอรี่ของร่างกายมันจะมี intake intake อยู่นี่นะ intake นะ output ใช่ป่ะถ้าเกิดเราใส่มาเยอะแล้วเราเอาออกไม่สมดุลพลังงานส่วนเหลืออ่ะสมมุติเรา intake มา สองพัน แคลอรี่วันนี้เราเผาผลาญออกไป หนึ่งพันแปดร้อย แคลอรี่เหลือส่วนต่างกันสองร้อยใช่ไหมสองร้อย แคลอรี่มันก็เลยถูกแปรสภาพไปกักเก็บตามร่างกายนะครับไม่ว่าจะเป็นรูปของไกลโคเจนในตับหรือว่าจะเป็นไขมันที่สะสมส่วนต่างของร่างกายนะฮะพวกนี้ก็คือมาจากแคลอรี่ส่วนเกินดังนั้นการที่เราจะ burn มันออกนะครับเราก็ต้องทำให้ intake มันน้อยกว่า output ใช่ป่ะถ้าเกิดวันนี้ร่างกายมีการเผาผลาญแคลอรี่ที่มากกว่าที่เรากินหรือบริโภคเข้าไปมันก็เลยต้องพยายามหาส่วนพลังงานมาทดแทนซึ่งดึงมาจากไหนไกลโคเจนจากตับดึงมาจากไขมันนู่นนั่นนี่นะซึ่งบางคนบอกว่าเนี่ยออกมากำลังกายมาสักพักนึงแล้วทำไมแบบสัดส่วนยังอ้วนอยู่เลยยังไม่ผอมลงสักทีต้องรอประมาณ หนึ่งถึงสอง อาทิตย์ถึงจะเริ่มลงนะฮะซึ่งจริงๆแล้วอ่ะพลังงานเราเวลามันดึงมาใช้อ่ะมันไปดึงพวกไกลโคเจนจากตับมาก่อนเออทำให้มันกับเผาผลาญในส่วนของตับให้หมดซึ่งคิดสภาพว่าก่อนที่เราจะอ้วนอ่ะเราแม่งสะสมในตับเต็มๆเลยเว้ยพอตับมันล้นปุ๊บเก็บไม่ไหวปุ๊บมันก็เลยไปเก็บในไขมันต่ออันนี้แบบคิดง่ายๆนะคือหลักการอาจจะไม่ตามนี้เป๊ะแต่ว่าทำให้คนที่ไม่ได้เป็นหมอหรือว่าไม่ได้เรียนมาทางสายวิทยาศาสตร์อ่ะพอเห็นภาพเข้าใจป่ะก่อนที่มันจะมาบวมตามแขนตามขาตามท้องตามพุงตามตูดนะหรือว่าออกนมก็ตามในตับฮะสมมติตับล้นละมันก็จะเป็นเป็นไขมันเก็บตามร่างกายพอขาออกบ้างขาเขาผ่านนะมันก็ไปเอาจากตับมาก่อนไม่ได้เอาจากไขมันมาก่อนนะเว้ยเออพอมันเอาพลังงานสะสมจากในตับไปหมดปุ๊บไม่พออีกมันถึงจะเริ่มเอาพวกไขมันส่วนเกินพวกนี้ออกมาแปรเปลี่ยนเป็นพลังงานเพื่อทดแทนกับสิ่งที่เสียไปแล้วถามว่าเราจะเพิ่ม output ในร่างกายได้ไงฝั่ง intake นะครับง่ายคือเรื่องการกินนะยิ่งกินมากแคลอรี่ intake ก็ยิ่งมากและส่วนขาออกล่ะปกติร่างกายเราต่อให้ไม่ออกกำลังกายเลยมันจะมีการใช้พลังงานอยู่แล้วนะฮะเช่นในสมองเราในหัวใจปอดหรืออวัยวะต่างๆของร่างกายเราต้องใช้พลังงานจากน้ำตาลอยู่แล้วนะครับดังนั้นมันจะมีค่าแคลอรี่คงที่ของร่างกายที่เราใช้อยู่แต่ถ้าเกิดเราอยากเพิ่ม output ล่ะอยากเพิ่มจำนวนแคลอรี่ที่ร่างกายต้องการเผาผลาญก็คือไปออกกำลังกายฮะการออกกำลังกายทำให้ร่างกายเราต้องมีการใช้พลังงานมากขึ้นนะเลยทำให้ output มันมากกว่า intake จนกระทั่งมันเกิดอาความต่างมันเลยถึงจะเริ่มไปเอาพวก เนี่ยไกลโคเจนพวกไขมันพวกเนี้ยมาแปรเปลี่ยนสภาพนี่แหละเราจะผอมลงกับตอนนี้ดังนั้นในช่วงแรกๆที่เราออกกำลังกายอาจจะผอมลงจากน้ำที่เสียไปนะฮะแล้วผ่านไปอีกสักระยะหนึ่งปุ๊บมันถึงจะเริ่มทำให้ไขมันอะสัดส่วนลดลงนะซึ่งจริงๆแล้วการที่ทำให้สัดส่วนของไขมันลดลงได้คือการออก cardio ครับผมการออกกำลังกาย cardio เนี่ยจะเป็นการเพิ่มเผาผลาญ burning แคลอรี่ของร่างกายถามว่าแล้ว stretching strength training สามารถทำได้ไหมไอ้พวกที่แบบเล่น weight เล่นอะไรพวกเนี้ยมันช่วยเรื่องการเผาผลาญไขมันอ่ะอาจจะไม่ช่วยเยอะไม่ได้ช่วยเรื่องการเผาผลาญแคลอรี่เท่าไหร่แต่ว่ามันเพิ่มมวลกล้ามเนื้อทำให้กล้ามเนื้อมันแข็งแรงมากขึ้นทำให้เราออกกำลังกายอย่าง cardio หนักๆได้นานขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นเช่นสมมติเราวิ่งถ้ากล้ามเนื้อขาเราเล็กอย่างเงี้ยไม่แข็งแรงเราวิ่งไปปุ๊บอาจจะทำให้เกิดการบาดเจ็บหรืออะไรอย่างงี้ได้แต่ถ้าเกิดสมมติเรา weight ขาด้วยทำให้กล้ามเนื้อขามันแข็งแรงมันโตขึ้นเราวิ่งก็จะรู้สึกว่าเฮ้ยมันถึกขึ้นเพราะว่ากล้ามเนื้อมันช่วย support แรงที่เราออกกำลังกายไปอ่านี่แหละครับหลักการประมาณนี้นะก็หวังว่าทุกคนคงจะเข้าใจสูตรนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นเรื่องของการกินล่ะออกกำลังกายรู้อยู่แล้วว่าผอมแต่การกินเนี่ยปกติพี่หมอแนะนำให้ลดแป้งก่อนนะครับนะ low carb จะ high protein high fat เรื่องขุนแต่ละสูตรนะจะเป็น ไอ เอฟ เป็นคีโตเป็นอะไรก็ตามมันจะมีจุดร่วมอย่างหนึ่งคือ low carbohydrate low carbohydrate ได้แก่อะไรบ้างแป้งน้ำตาลของหวานอะไรที่เป็นผลิตภัณฑ์จากพวกนี้นะฮะเยอะมากจะบอกว่าให้พลังงานเยอะกว่าไขมันอีกเพราะอะไรมันอยู่ในรูปแบบที่ดูดซึมง่ายพอมันดูดซึมง่ายปุ๊บเลยทำให้ร่างกายสามารถเอาไปใช้พลังงานได้อย่างรวดเร็วอย่างไขมันอย่างเงี้ยกินเข้าไปอ่ะมันไม่ใช่ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เรากินเข้าไปมันจะดูดซึมเข้าร่างกายนะเว้ยมันอาจจะดูดซึมได้บ้างเป็นบางส่วนนะฮะจริงๆแล้วทำให้สัดส่วนของพวกการกินแป้งน้ำตาลอ่ะมันทำให้เราอ้วนง่ายกว่านั่นแหละนี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงให้เป็นสูตรแบบ low carb นะฮะแต่บางสูตรก็เห็นว่าให้ high fat ได้นะเพราะว่าเขารู้อยู่แล้วว่า fat ไม่ได้ถูกดูดซึมเข้าร่างกายเยอะขนาดนั้นนั่นแหละนี่ก็เป็นสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับใครที่อยากจะผอมนะครับอย่างถูกต้องถูกหลักการนะฮะนะก็อย่าไปหวังพึ่งพวกยาลดความอ้วนหรือเอโฆษณาชวนเชื่อที่กินแล้วผอมกินแล้วนั่นแล้วนี่หลอกลวงไอ้เชี่ยไม่มีหรอกที่แบบกินแล้วผอมจะผอมได้นะครับอยู่ที่ตัวเราและพฤติกรรมเรานี่แหละฮะนะขอให้ทุกคนโชคดีครับอย่าลืมแชร์นะครับไปหาเพื่อนๆทั้งหลายที่อยากจะลดน้ำหนักอยากทำให้สัดส่วนตัวเองดีขึ้นนะฮะก็วันนี้เราพูดถึงเรื่องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมแล้วก็สูตรที่สามารถทำได้ที่บ้านแต่ถ้าเกิดใครคิดว่าจนปัญญาแล้วแบบแม่งเอ้ยมันเหลือแบบบางส่วนที่แบบพุงน้อยใต้สะดือ แล้วแบบห่วงยางข้างๆออกกำลังกายเท่าไหร่ก็เอาไม่ออกเดี๋ยวเอาไว้เรามาคุยกันเรื่องต่อไปครับว่าเฮ้ยถ้าเกิดสมมติคนที่แบบทำจนสุดแล้วอ่ะแล้วมันยังเหลือส่วนเกินอยู่อยากเอาออกมันทำด้วยวิธีใดได้บ้างนะครับยังไงวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลาห้าโมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงครับผมวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ